ถ้าคนอื่นที่แบบเดินทางมาจากกรุงเทพเดินทางมา
กรุงเทพแน่นอนคือเป็นพื้นที่สีแดงเข้มที่ศบคกำหนดนะครับคุณต้องมี
ค่ะ Good morning สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็นวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ และเวลานี้ก็เป็นเวลา 7:10 น.พี่ฟองเบียร์กำลังจะเดินทางไปเกาะสมุยนะคะ มี 2 เหตุผลค่ะ คือ 1 ไปรับวัคซีนโดสที่ 3 นั่นก็คือ แอสตราเซเนกานะคะ และเหตุผลที่ 2 ก็คือมาพิสูจน์ให้น้องๆเห็นเลยค่ะว่า การเดินทางไปเกาะสมุยนั้น ตอนนี้จะต้องเตรียมเอกสารอะไรไปบ้างสำหรับพี่ฟองเบียร์นะคะ พี่ฟองเบียร์มี certificate ของวัคซีนนะคะ ได้รับ 2 เข็มคือ ซิโนแวคนะคะ จากโรงพยาบาลเกาะสมุย ตอนนี้เรากำลังมาที่จุดคัดกรองนะคะ คัดกรองฝั่งดอนสักก่อนลงเรือนะคะ เดี๋ยวเราไปถาม เจ้าหน้าที่นะคะว่าเป็นยังไง โอเคนะ ก็เมื่อกี้ค่ะ เหมือนกับมาผิดรอบอย่างเงี้ย
แล้วไปเอาตั๋วแล้วเหรอคะ
ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ
ก็เลยมาที่คัดกรอง เพราะว่ากลัวว่า เดี๋ยวไปถึงฝั่งนู้นแล้วจะมีปัญหา
อ๋อโอเค
ปกติแล้วคัดกรองที่นี่ต้องมีอะไรไหมคะ หรือแค่เขียนเอกสารเฉยๆไหม
ยื่นเอกสารค่ะจะดูว่ามาจากจังหวัดไหน
อ่าฮะ
ถ้ามาจากพื้นที่สีแดงก็ต้องมีผลตรวจเชื้อค่ะแต่ถ้ามาภายในจังหวัดสุราษฎร์ก็จะให้เขียนใบนี้ให้ไปซื้อตั๋วได้เลย
โอเค แล้วถ้าคนที่อะไรที่ต้องมาตรวจAntigen test อะค่ะ
ค่ะ
ต้องเป็นคนประเภทไหนเอ่ย
ก็มาจากพื้นที่สีแดงทุกจังหวัดค่ะ พื้นที่สีแดงตามประกาศเลยค่ะด้านหลัง
ค่ะ ต้องมาตรวจที่ท่านี้ใช่ไหม
ตรวจมาก่อนก็ได้ค่ะหรือว่าถ้าบางคนเขาไม่มีผลตรวจก็คือจะมีจุดรับตรวจให้ที่ท่าเรือมีด้านหน้าค่ะกับด้านใน
อ๋อโอเค
ไปขอตรวจได้เลย
ก็คือเอาที่ขีด ขีด2ขีดขีดเดียวมาโชว์อย่างนี้เหรอ
เขาจะออกเป็นใบผลตรวจให้เลยค่ะจะใบรับรองให้เลยว่าผลตรวจเราเป็นลบ
ถึงแม้ Antigen Test ที่มา test เองอะนะ
Antigen test เองต้องไปขอตอนนี้มีให้ไปขอหนังสือรับรองของ แล้วก็ไปตรวจกับพวกคลินิกหรือสถานที่เขารับรองให้อะค่ะให้เขารับรองให้
อ๋อแล้วเขาก็จะเขียนให้โอเค
ใช่แต่ว่าของตรงนี้จะเป็นแบบจ่ายตังค่ะ
เพราะว่าของที่เกาะพะงันบอกว่าอะไรนะถือไปแล้วก็ไปตรวจต่อหน้าอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ใช่เขาจะมีเป็นใบรับรองแล้วก็ให้แนบใบ
ช
เขาเรียกอะไรนะใบประกอบอะค่ะ
อะฮะ
ของคนที่รับรองให้มา
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็ไป ที่คิวปกตินะคะเพราะว่าตกเรือค่ะจองไว้ตอน 8 โมงเช้านะคะแต่มาถึงนี่ 8 โมง 9 นาทีโอ้ ชีวิต เมื่อกี้จุดคัดกรองนะคะไปแวะถามข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ว่าถึงแม้พี่ฟองเบียร์ตกเรือก็จะไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะคะเพราะว่า เขาแค่เปลี่ยนตั๋วมาเป็นตั๋วปกติ ดีค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวขอขายคันนี้ก่อน ทะเบียนรถอะไรนะคะ
โอเคค่ะ ก็คือ เมื่อตอนเช้าอะพี่ตื่นสายเนาะ เมื่อคืนนอนดึกมากมัวแต่ทำงานอยู่แล้วก็วันนี้จะต้องได้คิว 8 โมงเช้าแต่ขับมาถึงที่นี่ตอน 8 โมง 9 นาที เขาไม่ชาร์จเพิ่มนะคะเขาก็คือให้ไปเปลี่ยนตั๋วเป็นตั๋วปกติ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย พี่ฟองเบียร์จริงๆแล้วไม่ต้องไปตรวจเช็คนะคะเพราะมาจากจังหวัดเดียวกันไม่ต้องไปตรวจ จุดคัดกรอง แต่ เมื่อกี้ที่ไปก็คือ ไปเพื่อถามให้ทุกคนรู้ค่ะว่าถ้ามา koh samui เนี่ย จะต้องเตรียมอะไรบ้าง ก็คือ 1 คุณต้องมี antigen test นะคะ โดย ผลตรวจเนี่ยจะต้องได้รับการรับรองจากพนักงาน ที่ศูนย์ ที่ท่าเรือเลยหรือที่โรงพยาบาลที่มีนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ส่งตั๋วให้กับ พนักงานจ่ายตั๋วก่อน เอาบัตรประชาชนไหมคะ ก็จริงๆแล้วไม่ได้ลำบากอะไรนะแค่ว่ามีผลตรวจแต่ถ้าคนที่อยู่จังหวัดเดียวกันก็คือไม่ต้อง โอเคนะเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกัน สแกน QR code ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะไปกรอกข้อมูล ร้อน กำลังเดินทาง ที่จะไปขึ้น ซีทรานโคนี่นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่ฟองเบียร์ต้องเดินทางแบบเร่งด่วนมากๆ เพราะว่าเพิ่งได้รับโทรศัพท์จากพี่สาวนะคะว่าให้กลับมาที่สมุยเพื่อรับวัคซีนเข็มที่ 3 นั่นก็คือ เอสตราเซเนกานะคะ พี่ฟองเบียร์ได้ฉีดวัคซีนซีโนแวคไปแล้ว 2 เข็ม ครั้งแรกคือเดือนมิถุนายน แล้วก็ครั้งที่ 2 เนี่ย เป็นเดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 1 ตุลาคม ซึ่ง คราวนี้ง่ายมาก เพราะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครฉีดเข็ม 3 กันนะคะที่สมุย พี่ก็คือไปที่ สถานบริการเลย แล้วก็ไปฉีดได้เลยไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีการทำรีวิวให้ดูค่ะว่า หลังจากฉีดเข็ม 3 แล้วเนี่ย สภาพจะเป็นยังไง เพราะเพื่อนพี่ฟองเบียร์แต่ละคนนี่คือระบมกันมากนะคะ แล้วการเดินทางมาที่เกาะสมุยเนี่ย ลำบากไหม จะต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง อันนี้คืออัปเดตสุดๆ วันที่ 1 ตุลาคม เดี๋ยวพี่ฟองเบียร์ขึ้นไปอยู่บนเรือเฟอร์รี่ก่อนนะคะ ข้างบนเนี้ยเป็นเรือเฟอร์รี่แล้ว เจอกันค่ะ โอ้ โหสมุยไหมคะอยู่ไกลๆนู่นนะ มีจระเข้ด้วย และนี่ก็คือบรรยากาศข้างในนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินดู เป็นเรือลำใหม่นะสวยค่ะ เขาจัดการได้ดีนะคะ เหมือนกับเขาจัดตกแต่งใหม่ มีที่นั่งให้ทานข้าวด้วย ค่ะ และนี่เป็นมินิมาร์ทนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ นี่ก็เป็นชั้นดาดฟ้านะคะ ถึงแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ฝั่งเกาะสมุยแล้วนะคะ ก็รอเรือลงจากเฟอร์รี่นะคะ เดี๋ยวเราไปคอยติดตามดูกันค่ะว่า มาตรการทางเกาะสมุยเนี่ยเขาจะเช็คอะไรกันบ้าง เพราะที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ เป็นฝั่งดอนสักก็คือไม่ได้เช็คอะไรมากเลย คือ 1 ถ้าคุณเป็นคนพื้นที่ คุณสามารถลงเรือได้เลย แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มานอกพื้นที่ เขาก็จะมีจังหวัดที่เป็น สีเข้ม สีแดง ควบคุมเข้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกนั้นเนี่ยคุณจะต้องไปตรวจนะคะ ตรวจแบบ แอนติเจน ที่ทางท่าเรือเขามีบริการไว้ให้ แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าฝั่งเกาะสมุยเนี่ย เวลาขึ้นเกาะเขาจะทำอะไรกับเรากันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ กว่าจะได้เข็ม3นี่คือนะ ต้อง ทรมาน เพราะเมื่อคืนพี่ฟองเบียร์กว่าจะได้นอนก็คือประมาณตี 4แล้วตื่นตอน 6:30 ขับรถมาอีก แล้วก็ตกเรือ จองไว้ตอน 8 โมงนะคะ สรุปได้ลงมาตอน 10 โมง หน้าตาก็จะง่วงๆอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราจะไปถาม พนักงานกันดูนะคะว่ายังไงบ้าง จุดคัดกรอง พี่คะ พอดีถ้าเขามีคนถามเยอะมากเลยเกี่ยวกับเรื่องจุดคัดกรองอะค่ะ
ครับว่าไงครับ
คือถ้าเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์
ครับ
ถ้าเข้ามาแล้วจะต้องมีอะไรบ้างอะ หมายถึงว่าจะต้องยื่นเอกสารอะไรบ้าง
ถ้าเข้ามา ถ้าเกิดว่า
เหมือนเนี้ยมาจากกาญจนดิษฐ์ฉีดครบ2เข็มแล้ว
ครับผม ถ้าเข้ามาพื้นที่ koh samui เนี่ยก็คือเราไม่เอาเอกสารอะไรอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณบัตรประชาชนติดจังหวัดสุราษฎร์ธานีจริงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้ยังไม่ประกาศให้เป็นพื้นที่ควบคุมนะครับ ตามที่ศบคกำหนดถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดให้ดีเนี่ยผู้โดยสารเองเนี่ยเพื่อความสบายใจของผู้โดยสารแล้วก็ต่อเจ้าหน้าที่ด่านคัดกรองนะครับ คุณขอหนังสืออนุญาตออกเดินทางมาจากหน่วยงานของรัฐที่เขาออกให้ได้นะครับ ถือมานะครับ และแสดงบอกว่าหนูมีเอกสาร ผมมีเอกสาร ฉันมีเอกสารมาแล้วนะครับ
หน่วยงานนั้นคืออะไรอะอนามัยหรือว่าอะไรคะ
อนามัยหรืออำเภอหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เขาสามารถออกหนังสือขออนุญาตเดินทางได้นะครับ
โอเคเพราะ
อย่างเช่นพื้นที่ koh samui เนี่ยเขาก็อนุมัติให้เทศบาลเป็นผู้ออกหนังสือนะครับ ขออนุญาตออกเดินทางสำหรับ คนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอ koh samui นะครับหรือ
โอเค
โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลนะครับ ทุกตำบลทั้ง7ตำบลที่นี่นะครับ ก็ให้เป็นผู้อำนวยการนะครับ เป็นผู้เซ็นเอกสารรับรองนะครับ เดินทางออกไปนอกเกาะใช้เวลาไม่เกิน 5 วันนะครับ มีหนังสืออนุญาตถือกลับมา โดยที่ไม่หมดอายุ ก็เดินทางกลับเข้าเกาะได้ โดยที่มารายงานตัวกับสาธารณสุขที่นี่หน้าด่านคัดกรองนะครับ แต่ถ้าเกินหรือไม่มีผลตรวจออกมานะครับ เจ้าที่ประจำด่านเขาจะพิจารณาคือโดยสาธารณสุขนะครับเขาจะส่งท่านเนี่ยไปตรวจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล koh samui นะครับ หรือคลินิกที่เขา
ก็คืออยู่ใน
มีการรับรองนะครับ
มีการรับรอง
ถูกต้องนะครับ โดยค่าใช้จ่ายนะครับ ผู้โดยสารนะครับ หรือผู้เดินทางเข้ามาต้องเป็นผู้นะครับ รับผิดชอบ
จ่ายเองรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเองอะฮะ
ตัวเองนะครับ ใช่ครับผม
ค่ะแล้วถ้าสมมติเหมือนอย่างแม่จะมาแต่แม่ไม่เคยฉีดวัคซีนด้วยก็มาได้เหมือนกันใช่ไหม แม่ก็อยู่สุราษฎร์เหมือนกัน
อ๋อไม่ได้สุราษฎร์ครับ
ก็คือตอนนี้คือข้อมูลมัน confuse กันหมดว่าคือคนที่เดินทางจะต้อง2เข็มถึงจะเดินได้ไม่ใช่ถูกไหม
ไม่ใช่ครับ
อ่ะแล้วถ้าคนอื่นที่แบบเดินทางมาจากกรุงเทพเดินทางมา
กรุงเท พแน่นอนคือเป็นพื้นที่สีแดงเข้มที่ศบคกำหนดนะครับ
ค่ะ
คุณต้องมีผลตรวจเชื้อมานะครับ ภายใน 72 ชั่วโมง
หรือมาตรวจที่นี่
ไม่ว่าคุณจะฉีด ใช่ แต่ถ้าตรวจที่นี่คุณก็ต้องมีความยินยอมให้ตรวจที่นี่ ไม่ใช่มาถึงแล้วก็ พรุ่งนี้เดี๋ยวฉันกลับฉันขอไม่ตรวจ อันนั้นก็ไม่ได้นะครับมันมีลูกเล่นมันมีการตุกติกมาเยอะ
อ๋อ โอเค ใช่ๆๆเคยได้ยินอยู่
นะครับ ใช่
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ที่ koh samui มีดีอะไร ที่ทัก เธอ จาก ชู ที่ว่าการอำเภอเกาะสมุยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู